ทุกคนวันนี้เบิร์ตจะมาย้ำอีกครั้งหนึ่งว่าในการออกรถแต่ละอาชีพเราใช้เอกสารอะไรบ้าง อาชีพแรกนะชาวสวนเกษตรกรเอกสารที่ใช้เอกสารของสวนบัตรประชาชนทะเบียนบ้านสมุดธนาคารแค่นี้ครับ อาชีพต่อไปนะข้าราชการเอกสารที่ใช้ใบรับรองเงินเดือนบัตรประชาชนทะเบียนบ้านและบัญชีที่เงินเดือนเข้าครับ อาชีพต่อไปนะค้าขายกรณีที่จดทะเบียนการค้าใช้ใบทะเบียนการค้ากรณีที่ไม่จดทะเบียนการค้าใช้รูปหน้าร้านบวกกับบัตรประชาชนทะเบียนบ้านและสมุดบัญชีครับ อาชีพต่อมานะพนักงานลูกจ้างประจำเอกสารที่ใช้ใบรับรองเงินเดือนหรือสลิปเงินเดือนย้อนหลังสามเดือนบัตรประชาชนทะเบียนบ้านและสมุดบัญชีที่เงินเดือนเข้าครับอาชีพต่อไปนะอาชีพอิสระเช่นอาชีพรับเหมาเอกสารที่ใช้สัญญารับเหมาบิลซื้อของต่างๆบัตรประชาชนทะเบียนบ้านและสมุดบัญชีเหมือนเดิมครับ อาชีพต่อไปนะค้าขายของออนไลน์เอกสารที่ใช้บิลสั่งของต่างๆสลิปที่ลูกค้าซื้อของต่างๆและที่สำคัญหน้าเว็บเพจที่เราขายของพร้อมกับบัตรประชาชนทะเบียนบ้านและสมุดธนาคารเช่นกันครับ
ต้องเบิ่งหนังคนเดียวกินข้าวคนเดียวไปตลาดคนเดียว นอนกอดเจ้าของให้ชินอาจสิหลับบ่ค่อย